สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สถานีความสุขของโค้ช Enjoy ค่ะ ดูนาฬิกาข้อมือหน่อยสิคะ นาฬิกาข้อมือตอนนี้ใช้เรือนละเท่าไหร่คะ ในขณะที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเรือนละพัน หรือนาฬิกาเรือนละแสน เรือนละล้าน ก็บอกเวลาเหมือนกัน สำคัญอยู่ที่เราเป็นคนตรงต่อเวลาหรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้เราซื้อรองเท้าแตะคู่ละเท่าไหร่คะ ในเมื่อถ้าเป็นยี่ห้อธรรมดา เราอาจจะซื้อได้ในราคาหลักร้อย แต่ทำไมบางคนถึงยอมจ่ายรองเท้าแตะในราคาหลักหมื่น หลักแสน ทั้งที่ก็เป็นแค่รองเท้าแตะเหมือนกัน ใส่ออกงานก็ไม่ได้ หลักการใช้เงินอยู่ที่อารมณ์มากกว่าเหตุผลค่ะ และถึงตรงนี้นะคะ ถ้าจะถามว่าเวลาที่เราซื้ออะไร วิธีการที่จะทำให้เราคิดได้ว่าสิ่งนั้นควรซื้อหรือไม่ควรซื้อ ควรใช้เงินหรือไม่ควรใช้เงิน ก็ถ้าแค่คุณคิดได้ คุณก็รวยได้แล้วค่ะ แค่คุณไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ไม่ตกเป็นทาสของการที่ไม่มีเหตุผล ไม่ใช้เหตุผลในการใช้เงิน แค่นี้คุณก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเงินแน่นอน และสำหรับผู้หญิงหลายๆคน เวลาที่เราต้องการซื้อของ แค่เห็นป้ายเซลล์ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วค่ะ ต้องวิ่งไปให้เร็วที่สุด เสื้อผ้าเต็มตู้ แต่ถึงเวลาที่อยากใส่ ก็รู้สึกเหมือนไม่มีอะไรจะใส่เลย ยังอยากได้รองเท้า กระเป๋า เครื่องสำอาง เครื่องประดับ ทั้งที่บางครั้งรายได้ก็ไม่พอกับรายจ่ายด้วยซ้ำ เรื่องเงินออมอาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่คิดถึง แต่ถ้ามันมีอารมณ์ที่อยากซื้อ บางครั้งก็จะหาเหตุผล เช่น มีประจำเดือน รู้สึกอารมณ์ไม่ดี โกรธ งอน ดูสิคะ ทั้งที่ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย แต่ว่าคุณผู้ชายก็ไม่ต่างกันใช่ไหมคะ อาจจะลงทุนกับรองเท้า กระเป๋า หรือว่านาฬิกา คุณอาจจะยอมจ่ายเรื่องรถ ราคาสูง คิดซะว่านานๆซื้อที แต่บางครั้งเราก็อาจจะไม่ทันที่จะคิดว่ามันจำเป็นไหม ถ้าเทียบกับว่าตอนนี้รายได้ของเราเทียบกับรายจ่ายที่เราต้องการที่จะใช้ มันสัมพันธ์กันหรือเปล่า หลายๆคนมีปัญหาเรื่องของการเงินค่ะ ทัศนคติและ mindset เรื่องของการเงินมีปัญหา ถ้าเราคิดเป็น เราคิดได้ เราก็อาจจะมีเงินเก็บมากกว่าตอนนี้ แล้วที่เรามาสรุปกันแบบนี้ เราส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องของคนปกติจริงๆค่ะ เรื่องของการซื้อของ เรื่องของการใช้เงิน โดยที่หาเหตุผลก็ไม่ได้ ว่าทำไมจะต้องใช้ ทำไมถึงอยากได้ อยากมี อยากเป็น ใครๆก็มีอารมณ์แบบนี้ทั้งนั้นค่ะ เราไม่ใช่คนผิดปกติแน่นอน เพราะว่าโค้ชทางการเงินชื่อดังระดับโลกก็บอกไว้แล้วนะคะว่า เมื่อเรามีความโกรธ เครียด หรือว่ามีอารมณ์ด้านลบอื่นๆขึ้นมาในหัว มันจะทำให้เรารู้สึกอยากหาเรื่อง เช่น อยากใช้เงินช้อปปิ้ง ถือว่าแก้เครียด และจริงๆ เราส่วนมากแล้วก็จะมีอารมณ์เสียกับอารมณ์ดีสลับกันไปค่ะ ไม่มีใครที่อารมณ์ดีสุดโต่ง หรือว่าบางคนอาจจะหาเหตุผลในการออกไปช้อปปิ้ง เพราะว่าตัวเองอารมณ์ดีด้วยซ้ำค่ะ เรามีทัศนคติในการใช้เงินต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเรารู้สึกว่ารายได้ของเรากับรายจ่ายของเรา มันไม่สัมพันธ์กัน ถึงตรงนั้น ถ้าคุณคิดได้ คุณอาจจะชะลอ หรือว่าอาจจะรู้ว่าบางครั้งบางอย่าง อาจจะยังไม่จำเป็นต้องซื้อณตอนนี้ การที่เราคิดได้ อาจจะขึ้นอยู่กับว่าอายุของเราเท่าไหร่ด้วยนะคะ ถ้าเราโตพอ แต่บางคนก็โตแต่ตัว วิธีการคิดยังคิดไม่ได้ แต่ถ้าคุณรู้จักว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างเมื่อคุณมีรายได้หนึ่งก้อนเข้ามา คุณรู้จักการออม คุณรู้ว่าคุณควรจะจัดสรรและแบ่งปันเรื่องของเงินยังไง คุณรู้วิธีการใช้จ่าย ซึ่งบางครั้งปัญหาที่หนักที่สุดในชีวิตของคนเราที่มักจะเกี่ยวกับเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาเงินได้เท่าไหร่ การใช้เงินยังไง การออม และการลงทุน หลายอย่างที่เป็นเรื่องของการเงิน ถ้าบอกว่าเราไม่มีความรู้เลย ถึงตอนนี้นะคะ ถ้าจะหาวิชาความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่อง mindset เรื่องการเงิน มีโค้ช มีกูรูมากมายค่ะ เพียงแต่ว่าคุณคิดได้หรือยัง ถ้าคุณคิดได้ไม่ว่าเขาจะบอกหรือจะแนะนำอะไรยังไง คุณพร้อมที่จะพยายามจัดการกับชีวิตและรายจ่ายรายได้ของคุณแล้ว คุณก็อาจจะรีบปรับปรุงตัวได้เลย แต่ถ้าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าเราคิดได้ไหม และเราถึงจุดสุดท้ายแล้วหรือยัง เดือดร้อนเต็มที่แล้วหรือยัง การใช้เงินแบบเด็กๆ กับการใช้เงินแบบผู้ใหญ่ มันอยู่ที่ว่าคุณมีความรับผิดชอบต่อรายได้ของคุณแค่ไหนค่ะ คุณใช้จ่ายไปเท่าไหร่ ไม่สำคัญ คุณมีรายได้เท่าไหร่ ไม่สำคัญ วิธีที่สำคัญที่สุดคือทัศนคติและการจัดการของเงิน ไม่ว่าจะเป็นทั้งรายได้และรายจ่ายของคุณต่างหาก ถ้ารู้ว่าณตอนนี้คุณกำลังมีปัญหา ย้อนกลับมาหาต้นตอของสาเหตุของปัญหาเลยค่ะ เชื่อไหมคะ ถ้าต้องยอมรับอย่างจริงใจแล้วก็คือ ต้นตอของปัญหานั่นคือตัวคุณเองค่ะ คุณต้องยอมรับว่าเงินเข้ามา ถ้าคุณไม่ควักจ่าย โดยสุรุ่ยสุร่าย ถ้าคุณมี mindset ทางการเงินที่ดี คุณรู้จักการใช้ การลงทุน การออม คุณก็จะสามารถจัดการกับเงินได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีทั้งสามสิ่งเลย คุณใช้อย่างเดียว แล้วแต่อารมณ์ นั่นคุณกำลังถูกอารมณ์พาไปให้คุณเสียเงินค่ะ คิดได้ก็รวยได้นะคะ คิดเป็นคุณก็จะจัดสรรเงินของคุณได้ ได้เงินมาออมค่ะ ลงทุนค่ะ คุณใช้จ่ายได้ค่ะ แล้วแต่อารมณ์ที่คุณอยากจะใช้ แต่ถ้าคุณมีวิธีการมีความรู้แล้วคุณบริหารจัดการได้ คุณรับผิดชอบเรื่องเงิน เรื่องของการใช้เงินของคุณเอง ถ้าคุณทำได้ คุณสามารถที่จะมีเงินเก็บได้ โดยที่คุณรู้ว่าอะไรที่คุณควรใช้ และอะไรที่คุณยังไม่สมควรใช้ ห้ามโทษคนอื่นเด็ดขาด ถ้าณตอนนี้คุณยังไม่มีความรู้เรื่องของการบริหารจัดการเงิน ถ้าณตอนนี้คุณยังไม่ได้แก้ไขทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของเงิน เริ่มวันนี้ยังไม่สายค่ะ คิดได้ยังดีกว่าไม่เคยคิดเลย ถ้ายังรู้สึกว่าณวันนี้คุณยังไม่มีปัญหาก็ดีมากแล้วค่ะ ถ้าคุณมีความรู้เรื่องของการบริหารจัดการเงิน ก็จะทำให้คุณมีเงินออมมากขึ้น รวยได้มากขึ้น เราไม่ได้รวยจากการมีรายได้ทางเดียวแน่นอนนะคะ เราอาจจะมีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการใช้จ่ายและการลงทุน ลองศึกษาดูนะคะ คิดเมื่อไหร่ ถ้าคิดได้ก็รวยเมื่อนั้นค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ Code Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ